สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 31 พฤษภานะ วันนี้สิ้นเดือนพฤษภานะจ๊ะ พามาดูที่ weekly เลยนะคะ สัปดาห์นี้มุมมองของราคาที่ weekly นะคะ ยังคล้ายๆกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ คือเปิดสัปดาห์มาเนี่ย แท่งราคายังยืนเหนือกรอบของ time frame weekly นะคะ กรอบของ time frame weekly ก่อนหน้านี้นะคะ ข้างบนสุดอยู่ที่ 1875.53 แต่แท่งราคามันยืนเหนือได้แล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไปต่อไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือมันยืนเหนือกรอบแล้วนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว 1875 เนี่ยจะกลับมาเป็น support ของ time frame นี้ได้นะจ๊ะ ในกรณีที่ราคามันขึ้นต่อไม่ไหว แล้วก็กรอบข้างล่างสุดนะคะ อยู่ที่ 1676.69 ซึ่งเป็นกรอบเดิมก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าตัวที่ต่างออกไปจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คือตัวนี้นะคะ สัญญาณ Trend CCI นะคะ ตอนนี้มาถึงระยะวัดใจของ Trend CCI พอดี คือมันใกล้จะตัดขึ้นเลเวล100 ถ้ามันตัดขึ้นเลเวล100ได้สำเร็จเนี่ย มีความหมายว่าราคาทองคำจะขึ้นต่อนั่นเองนะจ๊ะ แต่ถ้ามันขึ้นไม่สำเร็จอ่ะ มันมีโอกาสที่จะเป็นจุดที่แบบ กลับของราคาได้ประมาณนั้นนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้เองอ่ะมันบ่งชี้ว่าแรงซื้อมันเริ่มพักตัวนิดหน่อยนะคะใน time frame weekly แต่มันเป็นภาพใหญ่มากยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ว่าวันนี้ราคาจะขึ้นต่อหรือเปล่า หรือว่าจะย่อตัวลงมาก่อนนั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าให้เราเห็นภาพใหญ่ว่า ในสัปดาห์นี้เปิดสัปดาห์มานั้น ตัวของแรงซื้อนั้นเริ่มพักนั่นเองนะคะ โอเค มาดูที่ time frame daily นะ Time Frame Daily เปิดสัปดาห์มานะคะ ราคามีการปรับตัวขึ้นต่อเล็กน้อย ถัดจากเมื่อวันศุกร์ เมื่อคืนวันศุกร์มันพยายามที่จะดันขึ้นมา test ใกล้ๆกับ resistance เก่าที่มันติดก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเมื่อวันศุกร์มันปิดอยู่ที่แถวๆ 1905 เนาะ 1903 ถึง 1905 นะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกับอยากจะขึ้นมา test กรอบของ time frame daily นะคะ กรอบ time frame daily resistance สำคัญอยู่ที่ 1912.63 นะคะ แต่ว่ามันยังไม่ผ่านนะ แล้วก็ยังไม่ test อีกรอบหนึ่งด้วย แล้วก็กรอบข้างล่างของ time frame daily นะคะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แถว 1808.61 นะคะ ซึ่งเป็นกรอบเดิมของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วเทรนก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ วันนี้สัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าแรงซื้อนั้นเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็แรงขายก็ไม่มีนั่นเองนะคะ ที่ time frame นี้นะคะ ฝั่งขาขึ้นเขาก็เป็นต่ออยู่แล้ว แล้วก็แรงซื้อก็ยังมีอยู่ แต่ใน time frame ย่อยต้องมาดูกันอีกทีว่าวันนี้ราคาจะขึ้นมา test resistance 1912 อีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่า แล้วจะยืนเหนือแนวนี้ไหวหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะ หรือว่าจะย่อตัวก่อน เดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยกัน มาดูที่ time frame H4 นะคะ หลังจากเปิดตลาดมาราคาก็ถูกดันขึ้นมาอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ สาเหตุของการดันขึ้นก็น่าจะได้รับอานิสงส์มาจากเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ตัว Bitcoin มีการปรับตัวร่วงลงของราคาค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็ทำให้ทุนไหลมาที่ทองคำได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าล่าสุดคือยังไม่ผ่าน 1912.63 นั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัวสัญญาณกดดันนั้นย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ แล้วราคาก็เริ่มมีการแบบว่า ชะลอตัวในการขึ้นแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะมีแท่งแดงปรับตัวลงมานิดนึงนะคะ แต่ว่ายังเป็นลักษณะที่แบบขึ้นต่อไม่ไหว แต่ก็ยังกดไม่ลงนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเช็คสัญญาณอื่นก่อนกัน แต่ว่าเราเห็นแล้วนะว่าข้างบนมี red dot ที่ time frame 4 ชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการเทรดฝั่ง buy แล้วนั่นเองนะจ๊ะ มาดูเทรนด์ก็ยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงมาก สัญญาณเทรนด์ CCI นะคะ บ่งชี้ว่าตอนนี้นะคะแรงซื้อนั้นพักตัวค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ คือแรงซื้อหมดนะ แล้วก็แรงขายนั้นก่อตัวมาน้อยๆนะคะ คือยังไม่เต็มนะ ยังไม่ตัดเลเวล100ลงมา ก็ ถ้าให้เทียบแรงซื้อกับแรงขายนะคะ ที่ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้คือ แรงขายยังน้อยกว่าแรงซื้ออยู่นะ แต่ direction ของฝั่งขายนั้นเริ่มที่จะมีความหวังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูนะคะในแท่งถัดไปว่า ในตัวของแรงขายเนี่ยจะมาต่อเนื่องได้หรือเปล่า หรือว่าฟื้นตัวสำเร็จไหม ฟื้นตัวสำเร็จได้ ราคามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาต่ำก่อนได้นะคะ แต่ว่า ยังเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่นะ แต่ว่ามัน แรงซื้อมันเริ่มตกอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงก่อน พอย่อตัวลงก่อนเนี่ย เราต้องมาเช็คกันก่อนว่าแนวไหนที่มันจะกลับมาเป็น support สำคัญที่ราคามีโอกาสย่อตัวลงมา test ได้ โอเค ถ้าเป็นมุมมองของ time frame 4 ชั่วโมงอ่ะ แนวใกล้ๆนะคะ ก่อนหน้านี้มันเป็น resistance ที่มันผ่านไปแล้ว มันจะ turn เป็น support ได้ก็คือ 1898.74 นั่นเองเป็นเลเวลแรกนะคะ แล้วก็เลเวลที่ 2 ก็แนวรั้วสีเขียวตรงนี้แถวแถว 1888 นะคะ ใช่ไหม ขอเช็ค ให้ชัวร์กว่านี้ แถว 1887.58 นะคะ อันนี้คือแนวที่ 2 ที่ราคามีโอกาสลงมา test แล้วก็สร้างเป็นเหมือนกับ support สำคัญอะไรเงี้ย แล้วก็กรอบของ time frame 4 ชั่วโมงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือที่ 1882.10 นะคะ แล้วก็ระยะสวิงด้านล่างสุดวันนี้นะคะ indicator วัดให้ที่ 58.66 นะ โอเค อันนี้เห็นฝั่งด้านล่างแล้วล่ะ แต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาถึงสุดระยะสวิงนั้น ให้ตามดูแรงขายนะ ว่าจะหลุดแนวโซนนี้หรือเปล่า แนวโซนไหนคือ 1882 นะ มันถึงจะมีโอกาสเหวี่ยงลงมาถึงได้สุดระยะสวิง แต่ว่าตราบใดที่ราคายังแบบว่า กลับลงมาผ่านแดนนี้ไม่ได้นะจ๊ะ คือมีโอกาส test 1898 แต่ว่าอาจจะผ่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามันผ่านนะคะ มันก็มีโอกาสลงมาถึงระดับนี้อีกด่านหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้แรงขายมันยังน้อยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องติดตามดูก่อนว่ามันจะหลุด2แนวนี้หรือเปล่านะคะ มันถึงจะมีโอกาสที่จะแบบว่าปรับตัวลงแรงๆนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่าน2ด่านนี้คือ 1898.74 กับ 1882 เนี่ย โอกาสฝั่งขาลงนั้นมันก็ยังคงน้อยอยู่นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้คือมุมมองของ 4 ชั่วโมงในกรณีที่มันย่อตัวแล้วจุดไหนจะเป็น support สำคัญได้นั่นเอง ให้เช็คไปทีละ support แล้วก็เช็คตามดูแรงขายนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วทีนี้มาดูฝั่งข้างบนนะคะ ตอนนี้นะคะ resistance สำคัญที่เราเห็นอยู่ใน time frame 4 ชั่วโมง ตอนนี้ยังเป็นที่ 1912.63 เนาะ เพราะว่าทะลุมาทุกอันแล้วแต่ยังไม่ได้ test ซ้ำคือตรงนี้นะจ๊ะ ในกรณีที่ test ซ้ำตรง 1912.63 แล้วยืนแท่งเหนือแนวนี้ราคามีโอกาสไปต่อได้นะ แล้วมันจะต้องสัมพันธ์กันกับแรงซื้อที่มันพักตัวอยู่เนี่ย มันต้องฟื้นด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ที่ daily แรงซื้อเขาฟื้นอยู่แล้วนั่นเอง รอแค่ว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจะตัดสินใจยังไงว่าจะฟื้นไหมหรือว่าจะพักตัวแรงกว่านี้ประมาณนั้น โอเค ในกรณีที่ test 1912 แล้วยืนแท่งไปต่อได้ ไปต่อถึงไหนเดี๋ยวมาดูกัน ระยะถัดไปนะคะ indicator วัดระยะสวิงให้สูงสุดอยู่ที่แถวแถว 1928.03 นะคะทุกคน อันนี้คือสุดระยะสวิงรายวัน แต่ support เก่าก่อนหน้านั้นนะคะ ที่เคยเป็นแบบ high สูงสุดก่อนหน้านี้อยู่แถวแถว 1955 ถึง 1958 เนาะแถวๆนี้นะ อันนี้คือในเคสที่แบบว่าฉันจะไปให้ได้จริงๆ แล้วเลยจากระยะสวิงด้วยเนี่ย ก็คือด่านถัดไปของคุณคือตรงนี้นะคะ 1955 ถึง 1958 โอเค อันนี้เห็นด้านบนแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มุมมองอ่ะคือถึงแม้จะดูว่าฝั่งขาขึ้นยังได้เปรียบค่อนข้างมากนะคะ คือราคามันวิ่งชิดอยู่ในโซนของ resistance ด้านบน แต่โอกาสที่มันจะผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็คย่อยกว่านี้ก่อน มาดูที่ H1 นะ ที่ time frame H1 ตอนนี้ราคากำลังติดอยู่ในกรอบย่อยเนาะ กรอบย่อยของเขาที่ time frame 1 ชั่วโมงมันจะติดอยู่ระหว่าง support ที่ 1903.33 กับ resistance ย่อยที่ 1910.51 คือเมื่อเช้าพยายามขึ้นมาแล้วก็ไม่ test ข้างบนซะทีเดียวก็เลยสร้างเป็น resistance ใหม่ตรงนี้ที่ 1910.51 นั่นเองนะคะ และตอนนี้ราคาก็กำลังติดอยู่ในกรอบนี้นะคะ เทรนเขายังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็สัญญาณเทรน CCI ตอนนี้นะ บ่งชี้ว่าแรงซื้อไม่มีแรงขายไม่มีเลย เพราะฉะนั้นโอกาสในการ sideway ของราคามีค่อนข้างสูงนะคะที่ time frame H1 แล้วสัญญาณ balance ของเขาตอนนี้ balance กันแล้วนะคะ ก็คือเป็นสีเหลืองทั้งสองฝั่ง หมายความว่าถ้าราคาไม่ผ่านตรงนี้ 1910.51 หรือว่า 1912 มีโอกาสที่ราคาจะถูกตบลงไปต่ำกว่า support สำคัญได้คืออาจจะอยากลงไปสร้าง balance ฝั่งขาลงได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือกรณีที่เรามองเฉพาะแค่ตัวของ Overbought กับ Oversold ถามว่าความ Over ของราคาในทุกๆ time frame ตอนนี้ไปจนถึง time frame weekly นะคะ ถ้าเป็นวัดเป็นค่า Sto นี่คือแบบเกือบถึง 350 แล้วนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วฝั่ง buy ก็ดูอันตรายอยู่ทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าในเคสที่แรงซื้อมาถึงมันจะ over มันก็ไปต่อได้นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นระยะวัดใจสำคัญอยู่ทีเดียวนะคะ ตรงแถวบริเวณ 1910 ถึง 1912 เนี่ย โอเค มาดู 30 30 จะคล้ายที่ H1 เลยนะคะ ก็คือเทรนเป็นขาขึ้นอยู่ เทรน CCI บ่งชี้ว่าแรงซื้อน้อย แรงขายน้อย ระดับความ over ของมันก็เป็นลักษณะเดียวกันกับ H1 เลยทีเดียวนะคะ 15 15 ตอนนี้คือแบบ over ทั้ง balance กันทั้งสองฝั่ง ถ้าราคาพยายามที่จะมุดลงใต้ 1905 นะคะ หรือหลุด support 1903 เนี่ย มีโอกาสสูงนะคะ ที่ราคาจะย่อตัวลงต่ำก่อนได้นั่นเองนะจ๊ะ แต่เราเห็นมาในทุกๆ time frame แล้วว่าราคานั้นเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงในทุก time frame แล้วก็แรงขายยังไม่ได้มาสำเร็จที่ time frame 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นยังไงฝั่งขาขึ้นก็ยังเป็นต่ออยู่นั่นเองนะคะ แต่ให้ระมัดระวังการย่อตัวของราคาก่อนนะคะ เพราะตอนนี้แรงซื้อมันเริ่มตกใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย อันนี้ก็เป็นจังหวะที่แบบว่า เฮ้ย รอมันย่อต่ำลงกว่านี้แล้วค่อย buy ดีไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบย่อลงมาก่อนก็ มาเล็งก่อนว่าตรงไหนจะเป็น support สำคัญที่ราคาจะย่อลงมา test ก่อนได้นั่นเองนะคะ โอเคเนาะแล้วก็วันนี้นะคะตลาดหลายๆโซนเนาะยุโรปอเมริกานั้นไม่เปิดในหลายๆตลาดนะอาจจะทำให้สภาพคล่องของตลาดเริ่มน้อยนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในการ sideway ของราคาในวันนี้ก็เลยมีค่อนข้างสูงนั่นเองนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ตามดูต่อนะระหว่างแรงซื้อกับแรงขายใครจะฟื้นนั่นเองนะจ๊ะส่วนระยะ resistance แล้วก็ตัว support สำคัญเราได้อธิบายไปแล้วนะคะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ